เข้ามาดูแลโครงการ Reinventing University นะครับของปี 67 เป็นภารกิจนะครับสำหรับ Area Based University นะครับของมศว ซึ่งมศว เองมีภารกิจในการรับใช้สังคม สิ่งที่เกิดขึ้นคือในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยนั้น อาจารย์เองก็จะมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและก็วิจัย เราจะเอาองค์ความรู้นั้นนะครับมารับใช้สังคมปีนี้นะครับเราก็จะมาที่อำเภออุทัยซึ่งเรารับผิดชอบทั้งหมด 3 ตำบลหลักนะครับก็คือตำบลแรกจะเป็นตำบลบ้านช้างครับตำบลที่ 2 จะเป็นตำบลโพสาวหารครับตำบลที่ 3 จะเป็นตำบลหนองไม้ซุงครับซึ่งทั้ง 3 ตำบลนั้นก็จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปตามบริบท หรือดึงศักยภาพชุมชนที่แตกต่างกันออกไปนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดตำบลบ้านช้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นลักษณะของการพัฒนา Smart Farming ในการที่เราจะเพาะปลูกพันธุ์ไข่ผำนะครับซึ่งตอนนี้ชุมชนนั้นสามารถจะเลี้ยงได้ด้วยบริบทของชุมชนทั่วไป เราก็มาพัฒนาและปรับปรุงนะครับว่าไข่ผำที่เราจะให้ชุมชนพัฒนาและเลี้ยงนั้น สามารถที่จะเลี้ยงได้มีคุณภาพที่ตามหลัก GAP ที่มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เขาปลูกได้ในทุกๆ ครัวเรือน รวมถึงใช้เทคโนโลยี Smart Farming สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับในการดูแลผำแล้วก็สามารถขายได้ราคาที่สูงกว่าปกติ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นโพสาวหาร ซึ่งจะเป็นกลุ่มชุมชน หรือว่าโคกหนองนาโมเดล ซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักนะครับที่จะมาพัฒนากลุ่มชุมชนในการที่เราจะส่งเสริมในการเป็นท่องเที่ยว low carbon การปลูกพืชสมุนไพรการทำนวัตกรรมต่างๆ รวมถึงเรามีการส่งเสริมในการเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย BSF โดยที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างกรม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับหรือกรม Climate Change นะครับในการที่จะพัฒนาหรือว่าการเลี้ยงหนอนนะครับในการที่จะกำจัดเศษเหลือทาง อาหารต่างๆนะครับโดยที่เรามีการทำโรงกึ่ง Smart Farming ไว้นะครับตอนนี้ก็ทำให้ชุมชนนะครับในการเลี้ยงแล้วก็ดูแลขยะหรือ อาหารอินทรีย์ต่างๆ ไม่ให้เน่านะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับแล้วก็สามารถจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปตำบลหนองไม้ซุง ซึ่งจะเป็นแหล่งที่สำหรับการท่องเที่ยวเชิงพืชสมุนไพรด้วย เป็นแหล่งท่องเที่ยวในการดูว่าการปลูกเห็ดฟางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่อยู่ที่นี่นะครับว่าเห็ดฟางนั้นปลูกอย่างไร แล้วก็นำเห็ดฟางมาพัฒนานะครับเป็นไวน์เห็ดนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นทอดมันเห็ดที่สามารถจะเก็บได้ ส่วนของบ้านช้างนะครับที่เราส่งเสริมเรื่องผำเนี่ยเราก็จะมีการนอกเหนือที่เราทำให้เกษตรกรสามารถที่จะเลี้ยง ผำได้โดย Smart Farming แล้วก็ดึงคุณภาพและคุณสมบัติของผำและสะอาดและปลอดภัยแล้ว เราก็พัฒนาต่อครับมันเป็นลักษณะของการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ ว่าผำนั้นจะไปทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มต้นจากการที่เราขายผำสดเนี่ยแหละครับที่มูลค่าสูงขึ้นจากการที่ผำสดนั้นมีคุณภาพและความสะอาดปลอดภัยเหนือ การเลี้ยงปกติ อันนี้อันที่1ครับ อันที่ 2 ก็คือเราเริ่มพัฒนารูปแบบครับ ให้ผำนั้นสามารถที่จะเก็บได้นานขึ้น ก็จะกลับมาเป็นที่ผำแห้ง สามารถจะเก็บได้นานขึ้น และยังคงคุณค่าสารอาหารและโปรตีนและสารอาหารอื่นๆสูงต่อไปครับ ชุมชนเองยังขาดความสามารถที่จะทำตลาดได้นะครับมศวเองก็จะมีหลากหลายคณะ ซึ่งหลายคณะนั้นก็ลงมาส่งเสริมในการช่วยเหลือปรับปรุงในการขายในเชิงชุมชนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือขาย onsite เราจะเพิ่มตลาดชุมชนมากขึ้น ลงไปช่วยชุมชนในการที่จะทำการตลาดทั้ง onsite นะครับเรารวมถึงการทำตลาดออนไลน์ด้วย จริงๆแล้วสิ่งที่มศวทำครับคงไม่ใช่จบในปีเดียวเราทำเอาไว้เราไม่สามารถที่จะทำให้มันยั่งยืนได้ทั้งหมดการร่วมมือกับภาคส่วนในการดูแลประชาชนต่อไป รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นของนายอำเภออุทัยเองนะครับอบต.บ้านช้างผู้ใหญ่นะครับเป็นอบต.ต่างๆ ลงมาช่วยชุมชนและชาวบ้านในการที่จะผลักดันงานของชุมชนต่อไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่ สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนที่มศวทำรวมถึงเรามีการที่สร้างเครือข่ายคนในพื้นที่มหาวิทยาลัยในพื้นที่เองราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเองก็ลงมาช่วย support และสุดท้ายจริงๆแล้วเราเคยคุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอว่าเรา จะแก้ปัญหากับดักความยากจนข้ามรุ่น ได้อย่างไร ซึ่งเป็นโจทย์ที่กระทรวงอว.แล้วก็มศวเองก็อยากจะขับดันเรื่องนี้ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ไม่ง่าย คงไม่ได้มองเป้าหมายของกลุ่ม ผู้สูงอายุตอนนี้ แต่เราจะมองว่ากลุ่มเด็ก ที่กลับไปทำงานที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มอายุช่วง 30 ที่กลับมาเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่เป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายหลักที่เราอยากจะให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองในการที่จะ พัฒนาพืชชุมชน พัฒนาชุมชนตัวเองสินค้าตัวเองเนี่ยสามารถขายได้ แล้วก็ หลุดกับดักนั้นนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ ยังคงทำอยู่ครับ
ดึงจุดเด่นของชุมชนนะคะว่าชุมชนมีจุดเด่นอะไรมีวัตถุดิบเด่นอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจากการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ ก็พบว่าวัตถุดิบเด่นนะคะ ก็ในส่วนของไข่ผำเห็ดฟาง พาชุมชนนะคะ มาทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การแปรรูปนะคะ ก็จะมีในส่วนของสังขยาไข่ผำชูโรสไข่ผำทอดมันเห็ดฟางนะคะ แล้วก็รวมไปถึงไวน์เห็ดฟางด้วยค่ะ หลังจากนี้ค่ะ เราก็เลยต้องพาชุมชนนะคะคำนวณในส่วนของต้นทุนและราคาขายว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของชุมชนนะคะ จะต้อง ทำการขายในราคาเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้กลุ่มของตัวเองนั้นอยู่รอดนะคะ ไม่ขาดทุน เราก็จะพาชุมชนนะคะ มาทำกิจกรรม เราจะต้องมีการทำมาตรฐานในส่วนของ OTOP ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เอง ในการเตรียมสถานที่เพื่อที่จะทำการขออย.ต่อไป
มาตรฐานผู้การควรจะต้องมีนะครับอย่างตัวอย.เนี่ยเป็นมาตรฐานแรกเลยใช่ไหมครับผู้บริโภคหลายรายเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องเริ่มจากการที่จะดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์มีอย.ไหมอย.ก็จะการันตีถึงความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ในการบริโภค ตราของมผช.เกิดขึ้นอีกนะครับเพิ่มขึ้นมาในตัวผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ก็จะเป็นการการันตีอีกว่าในการผลิตของผู้ประกอบการในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีมาตรฐานเป็นไปตามที่มผช.กำหนดแล้วรายละเอียดมผช.นะครับจะมีคุณภาพที่กล่าวถึงทั้งคุณภาพทางด้านความปลอดภัยปราศจากอันตรายต่างๆในการบริโภค สิ่งนี้ครับก็จะเป็นตัวการันตีว่าผลิตภัณฑ์ที่ผู้ประกอบการดำเนินการผลิตเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันได้ ส่วน OTOP เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวอีกมาตรฐานหนึ่งโดยเฉพาะดาวสูงๆเช่นก็จะเป็นการการันตีว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงสามารถที่จะผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้อย่างสม่ำเสมอนะครับทุกมาตรฐานที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคใช้ตัดสินใจในการเลือกผลิตภัณฑ์นะครับรวมถึงในการจำหน่ายไปยังร้านต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าอย่างถ้าจะเข้าสู่ร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้ามาตรฐานแรกๆที่ต้องกล่าวถึงก็คือ3มาตรฐานที่กล่าวมาในข้างต้นครับ
ในส่วนของการท่องเที่ยวเองเนี่ยค่ะคณะอาจารย์นะคะก็ได้มีการวางแผนตั้งแต่เรื่องของการลงมาในพื้นที่นะคะมาประชุมร่วมกับชาวบ้านมาสำรวจตรวจสอบทรัพยากรนะคะมาดูความพร้อมของบริบทชุมชนนะคะเพื่อที่เราจะดูว่าศักยภาพความพร้อมเขาดั้งเดิมที่เขามีเนี่ยมีในแบบไหนทรัพยากรเด่นๆของเขาเนี่ยคืออะไรตำบลบ้านช้างเนี่ยก็จะมีวัดเด่นๆอยู่2วัดด้วยกันก็คือวัดเทพกุญชรและก็วัดบ้านช้างนะคะสองวัดนี้ก็มีความพร้อมแล้วก็มีเรื่องราวเชื่อมโยงตั้งแต่อดีตเกี่ยวกับเส้นทางเดินช้างของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลหนองไม้ซุงเรากลับพบว่ามีการเพาะเลี้ยงนะคะเห็ดฟางจำนวนมาก100 กว่าหลังคาเรือนเลยที่ทำเห็ดฟางนะคะเป็นตำบลแรกๆในประเทศไทยเลยด้วยดังนั้นล่ะค่ะแน่นอนเราก็อยากจะต่อยอดฐานของตำบลหนองไม้ซุงนะคะคือเรื่องของการเพาะเลี้ยงเห็ดฟางนี่แหละให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเห็ดฟางนั่นเองตำบลโพสาวหารมีอะไรเด่นนะคะที่นี่เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากนะคะที่วัดพันนกมีที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากด้วยดังนั้นที่นี่ค่ะถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญทางการท่องเที่ยวมากๆเลยก็ยังมีโคกหนองนานะคะมีบ้านหลวงโคกหนองนาที่ทางเราร่วมกับทางชุมชนเนี่ยอยากจะพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการท่องเที่ยวโลคาร์บอนในอนาคตด้วยค่ะการดึงศักยภาพของชุมชนเราเข้ามาสำรวจพื้นที่มาประชุมเตรียมความพร้อมเราก็จะมีวิธีการในการให้เขาเนี่ยพูดของดีของเด่นของเขาใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยเขามองในมิติของนักวิชาการในมิติของมุมมองคนนอกนะคะว่าเขามีจุดเด่นตรงนี้เราจะช่วยกันผลักดันแล้วก็ชูอะไรนะคะมีความเห็นร่วมกันถ้าเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าในประเด็นเนี้ยโอเคเราอยากจะผลักดันให้เขาเนี่ยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนเขาอะค่ะต่อยอดสร้างมูลค่าได้
กลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นน้องนักเรียนนะคะที่ อยู่ในชุมชนโครงการก็ โฟกัสไปที่กลุ่มคนที่มีศักยภาพในชุมชน น้องๆเขาอยู่ในชุมชน เขารู้เรื่องราวเป็นอย่างดีเลยนะว่าชุมชนเขามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง มีของดีของเด่นของกินของใช้ของช็อปอะไรใด ๆ รู้หมด ยังสามารถเอาไปต่อยอดได้อีกในการที่น้องได้ฝึกพูด ฝึกนำเสนอ ฝึกในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนต่างๆ เช่นนักท่องเที่ยวนะคะที่เขาได้มาเที่ยวในชุมชน เอาองค์ความรู้ที่อาจารย์ไป อบรมให้ไปปรับใช้ แล้วก็เอาไปนำเที่ยวนะคะ มีทักษะในการพูดในการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็หาเป็นรายได้พิเศษเลี้ยงตนเองในช่วงวันหยุด สามารถที่จะเหมือนเป็นการสร้างจิตสำนึกในการรักบ้านเกิด มีโอกาสในการทำงานในพื้นที่ เขาก็อาจจะมาทำประกอบอาชีพได้ รู้สึกมีความรักและหวงแหนในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่บ้านก็สามารถมีอาชีพสร้างอาชีพได้ เรื่องของการกระตุ้นความรู้สึกรักถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลย จากรุ่นปู่ย่าตายาย สู่รุ่นพ่อ สู่รุ่นลูกๆเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมทางสังคมที่มันจะทำให้ มีความสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้น ชุมชนก็มีความเข้มแข็งขึ้นด้วย จริงๆอ่ะผลประโยชน์ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เกิดการที่แบบรักหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติ อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน เยาวชนเหล่านี้เขาจะค่อยๆปลูกฝังในความคิดของเขา แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดีในอนาคตได้ โครงการนอกจากภาคทฤษฎีแล้ว เราก็จะพาน้องๆไปภาคปฏิบัติในพื้นที่ด้วย เริ่มตั้งแต่เราให้น้องๆไปดูต้นแบบนะคะมัคคุเทศก์ต้นแบบที่ดี เดี๋ยวเราก็จะมีการพาน้องๆไปที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จเจ้าสามพระยา ซึ่งก็จะมีมัคคุเทศก์ต้นแบบที่เขาอธิบายให้น้องๆฟังว่าในการเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เสร็จแล้วน้องๆก็จะเอาองค์ความรู้ต่างๆในการพูดในการนำเสนอต่างๆ เอามาปรับใช้กับน้องๆเอง หลังจากที่น้องๆกลับมาเราก็จะมีการซ้อมแล้วก็อาจจะมีการสอบปฏิบัตินิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ให้น้องๆได้เอามาใช้จริง
จากการทำงานร่วมกับชุมชนที่นี่นะซึ่งก็เป็นวิถีที่เราคุ้นเคยนะครับเพราะการทำงานร่วมกับชาวชุมชนเนี่ยก็ต้องเข้าใจรากฐานพื้นฐานก่อนในหลักทางมนุษยวิทยาและสังคมวิทยานะว่าชาวบ้านมีอะไรและเขาต้องการอะไรแล้วก็รับฟังชาวบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะครับเมื่อเราสำรวจพบแล้วว่าชุมชนแถบนี้ไม่ได้มีทรัพยากรที่โดดเด่นเหมือนชุมชนอื่นๆเช่นภูเขาน้ำตกหรือชายหาดพวกนั้นแต่มีวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีวิถีชีวิตที่พึ่งพาตัวเองซึ่งเป็นความโดดเด่นของชุมชนนะผมก็เลยคิดว่านอกจากการท่องเที่ยวเชิงวิถีเกษตรแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะสนับสนุนให้ชาวบ้านได้พัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่ากับผลผลิตที่ชาวบ้านมีความถนัดก็คือการพัฒนาแล้วก็ออกแบบนวัตกรรมเกี่ยวกับอาหารซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านน่าจะทำได้ดีแล้วก็น่าจะอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับเนื่องจากชุมชนนี้เขามีผลผลิตที่เป็นเห็ดฟางค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็ได้รับความยอมรับทั่วประเทศไทยว่าเป็นเห็ดฟางที่มีคุณภาพดีซึ่งมันไม่มีการแปรรูปแล้วเพิ่มมูลค่าให้มันเราก็เลยเข้ามาสนับสนุนว่าเราควรจะแปรรูปเห็ดฟางเพื่อเพิ่มตัวเลือกในการขายแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับมันแล้วก็ทำให้ชาวบ้านได้รับเงินเข้ามาสู่ชุมชนในมือของตัวเองมากกว่าหรือเปล่า
โครงการนี้นะคะก็จะได้รับผิดชอบในส่วนของการฝึกอบรมนะคะในเรื่องของ upskill reskill นะคะสำหรับการตลาดออนไลน์นะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะเราก็ได้จัดกิจกรรมนะคะอบรมให้กับชุมชนนะคะซึ่งก็จะเป็นผู้ประกอบการนะคะที่เข้ามาร่วมในกระบวนการฝึกอบรมก็ร่วมผลิตสินค้าด้วยในเรื่องของการอบรมของเราเราก็จะเน้นทักษะบนกิจกรรมการตลาดออนไลน์ซึ่งชุมชนเนี่ยจะสามารถทำได้เองนะคะในเรื่องของ Facebook เป็นหลักซึ่งในส่วนของ Facebook เนี่ยสำหรับชุมชนเองเนี่ยก็จะใช้เป็นปกติในชีวิตประจำวันอยู่แล้วคาดหวังว่าชุมชนก็จะได้มีองค์ความรู้นะคะในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆที่จะนำประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะให้กับบุคคลภายนอกคือชาวบ้านเขารู้แต่ว่าต้องทำอะไรบ้างในกระบวนการผลิตชาวบ้านยังไม่รู้ว่าแล้วจะไปขายอย่างไรขายให้ใครเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราสามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็ทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะให้คนทั่วทั้งประเทศไทยนะรวมถึงในอนาคตก็คือในต่างประเทศนะคะได้รู้จักไข่ผำว่าในชุมชนบ้านช้างเนี่ยนะคะมีดีอะไร
มหาวิทยาลัยนะครับมอบหมายให้ลงพื้นที่แล้วก็มาช่วยพัฒนานะครับแล้วก็ช่วย ให้องค์ความรู้กับทางชุมชนนะครับในเรื่องของการตลาดออนไลน์ครับผมเราก็ได้มาช่วยกันตั้งแต่ว่าเราทำไมต้องทำการตลาดออนไลน์ทำการตลาดออนไลน์อย่างไงเราจะเตรียมของอย่างไรแล้วเราจะโปรโมทอย่างไรชุมชนต้องมีการเริ่มจำหน่ายสินค้าออนไลน์ได้การที่จำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียส่วนต่างให้กับพ่อค้าคนกลางนะครับเราสามารถที่จะขายให้กับผู้บริโภคได้ทันทีคืออยากให้ชุมชนแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นคนที่ สามารถเกิดรายได้ทำให้คนในชุมชนอยู่ได้รวมถึงทำให้ลูกหลานนะครับหันกลับมาอยู่ในชุมชนมากยิ่งขึ้นทำให้ชุมชนเราแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้น
วันนี้ได้มาลงชุมชนการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อคิดคอนเทนต์ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนไข่ผำหลังจากนั้นก็จะแนะนำวิธีการนำภูมิปัญญาและก็สภาพแวดล้อมของชุมชน รวมถึงความเชื่อดั้งเดิม ให้กลายไปเป็นคอนเทนต์ในโลกดิจิทัลได้ ชุมชนเมื่อได้รับความรู้จากการฝึกอบรม ก็สามารถที่จะคิดคอนเทนต์ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นอาหารจากไข่ผำสมุนไพรรวมถึง ขนมของพื้นบ้านในสภาพแวดล้อมดิจิทัลผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook Instagram รวมถึง YouTube และ TikTok ครับ ความคาดหวังที่ได้เข้ามาร่วมโครงการ Reinventing University นี้ งานในทางด้านมนุษยศาสตร์ดิจิทัล หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Digital Humanity ที่จะเอาวิถีชีวิตภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชุมชนในตำบลบ้านช้างไปแปรรูปให้เป็นข้อมูลดิจิทัลเพื่อนำเสนอในแพลตฟอร์มดิจิทัลต่อไปสำหรับการมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนให้การตอบรับอย่างดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิถีชีวิตวัฒนธรรม และก็ความเชื่อของชุมชนให้กับทางทีมบริการวิชาการของเราทำให้เราได้ชุดข้อมูลที่สำคัญที่จะไปต่อยอดเป็นงานวิจัย แล้วก็ไปต่อยอดเป็นโครงการ Reinventing University ในปี 2568 จนถึง 2570 ต่อไป